สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปังไม่ไหว 703 ประทานทรัพย์ถูกรางวัลเลขท้ายกว่า 1,000 ใบเผยที่มาเลขเมื่อวันที่ 2 มีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสัญจรไปออกรางวัลประจำงวดวันที่ 1 มีนาคมที่หอประชุมจังหวัดสงขลาอำเภอบ่อยางอำเภอเมืองสงขลาโดยผลการออกรางวัลที่ 1 หมายเลข 253603 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวได้แก่หมายเลข 975900 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวได้แก่หมายเลข 382703 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือหมายเลข 79 ล่าสุดแฟนเพจ Facebook ลอตเตอรี่ Plus ของนายน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความ 703 ประธานทรัพย์ลูกค้าลอตเตอรี่ Plus ถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว 703 จำนวน 1,087 ใบมูลค่า 4,348,000 บาทซึ่งลูกค้าท่านนี้ได้ซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่ 1 มีนาคมจำนวนทั้งหมด 2,575 ใบโดยลูกค้าได้กล่าวถึงที่มาของเลขที่ซื้อว่าซื้อตามทะเบียนรถ 063 แต่มันออกไปแล้วผมเลยเอา 7 มาใส่แทนแต่ชอบ 703 เลยฟลุกครับขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ